ราคาเป็นตัวเลขและก็ลิงก์สั่งซื้อ ถ้าดูแล้วชอบอยากซื้อมาใช้หรือว่าอยากซื้อมาโชว์ ไปดูใต้คลิป ผมบอกราคาเป็นตัวเลขอาราบิกอ่านได้เลย แล้วมีลิงก์ให้กดซื้อด้วยนะครับ นี่คืออุปกรณ์หรือว่าจะเป็นเครื่องมือสำหรับใช้งานในสวนหลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านก็ได้นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้ส่งสนับสนุนมาจากร้าน Multi Age นะครับ แล้วก็ผมเองก็มีใช้อุปกรณ์ของที่ซื้อจาก Multi Age อยู่เรื่อยๆนะครับ นี้เป็นพลั่วหรือว่าเป็นมีดที่ใช้งานในสวนนะครับ โดยคนญี่ปุ่นจะเรียกมีดหรือว่าพลั่วลักษณะนี้ว่า Hori Hori นะครับ Hori Hori knife Hori H O R I H O R I Hori Hori เนี่ยมันเป็นการ mimic เสียงหรือว่าเลียนแบบเสียงของพลั่วหรือว่าจอบที่จ้วงลงไปในดิน คนไทยจะออกเสียงฉึกฉึกฉักฉักใช่ไหมหรือว่าชั่วชั่วลงไปในดิน แต่คนญี่ปุ่นเขาได้ยินแบบนั้นแล้วเขาก็จะ mimic เสียงว่าโฮริโฮรินะครับ ก็ออกเสียงว่าโฮริโฮรินั่นเองนะครับ ส่วนของตัว อุปกรณ์นะครับก็จะมาในปลอกหรือว่าฝักที่เป็นวัสดุคล้ายๆหนังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหนังเทียม โดยจะบอกว่าเป็น Nisaku นะครับ Nisaku ก็คือน่าจะเป็นแบรนด์เขานะครับ The Specialty Knife of Functionable Function Blade นะครับมีดคมใช้งานได้และเป็นมีดเฉพาะทาง ซึ่งผมเคยรีวิว Nisaku ไปหลายเล่มแล้วนะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ที่มาจาก Multi Edge เหมือนกัน ยังไงก็ลองไปดูใน playlist Hand Tool หรือว่าจะเป็น Sharp หรือว่าจะ search คำว่า Nisaku ในช่องเลยก็ได้นะครับ มาเป็นแผงเลย ตัวนี้จะมีแท็กห้อยมาด้วย แล้วก็ซองจะเป็นซองหนังสีดำๆนะครับ หนังเทียมแหละมั้งยึดไว้ด้วย eyelet กันฉีกนะครับ แล้วก็บริเวณข้อมูลหน้าซองตรงนี้จะมีสติกเกอร์และเป็นรูปนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาใช้สำหรับขุดดินพรวนดินนะครับ ลักษณะนี้ หมายเลขประจำของรุ่นนี้คือ 650 นะครับ แล้วก็คมหยักนะครับ heat treatment ทั้งชิ้นเลย แล้วก็จะมีมาตราวัดทำในญี่ปุ่นด้วยนะครับ ราคาเท่าไหร่ไปอ่านใต้คลิปเอาเองนะ ผมบอกอีกครั้งนึงเพราะว่าตอนรีวิวนี้ผมไม่ได้ทราบราคานะครับ มาถึงปุ๊บก็แกะมาแล้วก็รีวิวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ย ถ้าสนใจอยากจะซื้อชอบกันก็ไปซื้อ พอไปซื้อผมก็ไปดูใต้คลิปมันก็บอกราคาเป็นเลขอยู่แล้ว แล้วมีลิงก์ให้กดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงถามราคาเลยก็คือไม่กดดู เพราะว่าถ้ากดดูผมจะบอกแล้วไงว่าให้ไปดูที่ไหน ส่วนข้างหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด ซึ่ง ผมอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> บอกเลย ถึงแม้ว่าจะเป็น เชื้อสายญี่ปุ่น เพราะผมไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาเขาก็จะดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ส่วนอุปกรณ์สำหรับร้อยเข็มขัดก็จะเป็นห่วงที่เย็บติดมาแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข็มขัด ในสวนอะไรเงี้ยหรือเอาเชือกมัดแล้วค่อยไปมัดกับเข็มขัดก็ได้ retention เป็น belt นะครับ รัดแบบนี้นะครับ ก็คว่ำอย่างนี้ก็มีเสียงเขย่าหน่อยแต่ไม่หลุดนะครับ ปลายซองไม่มีรูระบายน้ำอะไร เวลาจะเปิดซองมาก็ดันแป๊กนี้อ้าออกนะครับ แล้วกางตัว ไอ้ที่เป็นสายรัด belt ตรงนี้เราค่อยๆเอานิ้วดันออกเนี่ยขยับแล้วค่อยๆดึงออกนะครับ ตอนดึงออกแล้วเสียบเข้าเนี่ยระวังคมมีดไปบาดบริเวณ belt นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นซองสังเคราะห์แหละ มันก็คง ไม่ได้ทำให้ตัวมีด เป็นราเป็นอะไรนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ หนังแท้นะ เปื่อยก็น่าจะไม่เปื่อยง่ายๆนะ น่าจะเป็นโพลียูรีเทนเป็นอะไรพวกนี้นะครับ น้ำหนักทั้งหมดเลยนะ ผมจะลองชั่งทั้งหมดเลยนะ ทั้งซองแล้วก็ตัวมีดด้วย 297 กรัมนะครับ ถ้าซองอย่างเดียวก็ประมาณ 56 กรัม แล้วก็อุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ 241 กรัม 41 กรัมนะครับ ตัวมีดนี้บางคนเห็นปุ๊บตกใจเลย โอ้โห หน้าตาโคตรดุดันนะครับ จริงๆมันไม่ใช่อาวุธนะ มันเป็นอุปกรณ์ใช้งานในสวนนะครับ โอเค เราลองมาวัดความยาวทั้งหมดดูนะครับ หัวท้ายเลยนะ อยู่ที่ 31.9 เซนติเมตรนะ ถ้าเป็นนิ้วคือ 12.6 นิ้วนะครับ เกิน 12 นิ้วครึ่งมาหน่อยหนึ่ง ตีซะว่า 12.5 แล้วกันนะ 12 นิ้วครึ่งนะครับ 12.5 หรือว่า 12 เศษ1ส่วน2นิ้ว ถ้าเป็นเซนคือ 31.8 เซนติเมตร ไม่ถึง 32 เซน แต่บางคนก็ปัดขึ้นเป็น 32 เซนนะครับ ส่วนของใบกับส่วนของด้ามเป็นยังไงบ้าง มาวัดด้ามกันก่อน ด้ามอยู่ที่ 5.25 นิ้ว หรือว่า 5 เศษ1ส่วน4นิ้ว หรือ 5 นิ้วหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็นเซนคือ 13.2 เซนติเมตรนะครับ ใบตั้งแต่โคนกาดจนถึงปลายนะครับ อยู่ที่ 7 นิ้วนิดๆนะครับ 7.4 นิ้ว .3.4 เป็นเซนคือ 18 18.5.4 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นขนาดที่ 7 นิ้วใบ 7 นิ้วยาวนะครับ เป็นใบยาว ถามว่าทำไมต้องเป็นใบที่ยาวขนาดนี้ ส่วนใบเนี่ยจะเป็นลักษณะคือเป็น spear นะครับ บางคนเรียก dagger ก็คือด้านล่างและด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะที่สมมาตรกันนะครับ เท่ากันทั้งสองฝั่งไม่ได้แบบคมด้านหนึ่งแล้วสันลงด้านหนึ่งนะครับ ปลายก็แหลมเลยนะครับ แล้วก็คมของมีดจะมี ลักษณะต่างกันตรงที่ด้านหนึ่งนะครับจะเป็น plain คมเรียบนะ ถ้าผมลองขยายให้ดู จะเห็นว่าคมมันเป็นคมเรียบเลยนะครับ แล้วก็ทำ bevel ลงมากว้างเปิดคมเยอะมากนะครับ ปลายก็แหลมเลยใช้แทงได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น Serrated เป็นฟันหยักนะครับ ซึ่ง Serrated กับเรียบเนี่ยมันใช้งานต่างกันยังไง ผมให้ข้อมูลไว้แล้วนะครับในพอดแคสต์ playlist Foxcast นะครับเขียนติดกันเลย จะเป็นการพูดถึงเรื่องคมแบบนี้หยักๆแบบนี้กับคมแบบนี้เรียบๆเนี่ยมันใช้งานต่างกันยังไง อะไรดีกว่าอะไรด้อยกว่า แล้วก็เราต้องการจะซื้อมีดเลือกใช้มีดยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับพื้นๆที่ผมบอกไว้นะครับ ส่วนของ ข้างด้านข้างของใบจะบอกเป็น Nisaku นะครับเงามากนะครับ เป็นแบบ high polish เลย แล้วก็จะระบุไว้ชัดเจนว่า the special the นะครับ the special knife of fun โฟกัสไม่ติดเพราะมันเงา functional blade นะครับ made in Japan ทำในญี่ปุ่น มีดพิเศษสำหรับงานพิเศษนะครับ ประมาณนั้น เงาสะท้อนเห็น pegboard ข้างหลังเลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ หรือว่าด้าน อีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นมาตราวัดนะครับ ซึ่งจะระบุไว้นะครับ ตั้งแต่ 1 นิ้วหรือ 25 มม.นะครับ ก็คือ 2.5 เซนนะครับ ไปถึง 2 3 4 5 6 นะ6 นิ้ว แล้วสุดโคนนี่คือ 7 นิ้วนะครับ ตั้งแต่ 25 ถึง 150 มม. อันนี้ก็จะเป็นความลึกนะครับของดินเวลาเราจะขุดลงไปเราอยากจะรู้ว่ามันลงไปลึกแค่ไหนก็จิ้มลงไปเท่านี้ก็จะมีสเกลขีดวัดนะครับ เป็นตัวเลขทั้ง Imperial และ Metric นะครับ ลักษณะของใบก็จะเป็นใบทรงพลั่วนะโค้งๆแบบนี้นะครับ ซึ่งด้านที่เรียบเนี่ยก็จะใช้สับนะครับ สับพวกเถาวัลย์หรือว่าเก็บพวกพืชพวกนี้ก็สามารถใช้สับเฉาะลงไปตัดนะครับรากไม้หรือว่าตัดอะไรที่เหนียวๆได้นะครับเฉาะสับๆนะครับ ปลายก็ใช้สามารถจิ้มขุดนะครับพรวนดินได้ แล้วก็ด้านที่เป็นหยักๆตรงนี้สามารถใช้ตัดสายยาง ตัดเถาวัลย์ที่มีความเหนียวนะ เพราะมันมีความคม แล้วก็เวลาเราลากผ่านมันจะมีความ หยาบและประสิทธิภาพในการตัดเฉือนได้ดี ส่วนคอตรงนี้ไม่คมนะครับ หนาๆ ตัวของพลั่วก็จะเป็นความโค้งๆนะครับ เป็นแอ่งๆแบบนี้ก็ใช้จ้วงแทงได้ ใช้ขุดได้ เหล็กเนี่ยเป็นเหล็กที่ยื่นเข้ามาประมาณเกือบจะครึ่งหนึ่งของด้ามนะครับ โดยไม่ใช่ฟูลแทงนะ แล้วก็ยึดไว้ด้วยหมุดโลหะนะครับ ทะลุ2ฝั่งเลย ทำให้คอของมีดเนี่ยแน่นนะครับ แล้วก็ไม่หลวมหลุด ส่วนด้ามก็จะเป็นด้ามไม้จริงนะ ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเขาใช้ birch ash ใช้ spruce ใช้อะไรไม่รู้ ผมไม่รู้นะ แต่ถ้าให้เดาผมคิดว่าน่าจะเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมเห็นไม้แบบนี้ในเครื่องมือช่างไม้เยอะอยู่นะ เป็นไม้ที่น้ำหนักเบาแล้วก็สีอ่อนนะเป็น grain แบบนี้ เกรนกระจายจะมี สัญลักษณ์ภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วเขียนว่า Nisaku มีรูสำหรับร้อยเชือกแขวนเก็บนะครับ แล้วก็ด้ามเป็นด้ามลักษณะคือ ด้านข้างแบนนะครับ ตรงนี้จะคอดๆหน่อยแล้วป่องๆนะครับ ท้ายก็จะแบนๆทำให้จับแล้วรู้สึกว่ามันแบนอ่ะ มันจับอย่างเงี้ยก็สับถนัดนะครับ สับถนัด แล้วก็ถ้าเกิดจับแนวนอนแบบนี้ก็ถนัดด้วยนะ เพราะว่ามันกว้างนะครับ ก็สามารถจะพลิกข้อมือแล้วก็ขยับใช้งานไปตามความต้องการของ ผู้ใช้งานของเราได้สะดวกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพลั่วเครื่องมือใช้งานในสวนเป็นจะเรียกว่าเป็นมีดก็ไม่เชิงนะครับ แต่เขาบอกเป็นมีด special knife นะครับ จริงๆมันมาในรูปแบบเครื่องมือใช้งานในสวน คมเนี่ยต้องบอกว่าคมเลยนะ คมสะดุดมือเลยนะครับเนี่ย บางคนบอกอยากให้ตัดกระดาษ เนื่องจากมันโค้งนะครับ มันจะไม่ได้เฉียบเหมือนตัดกระดาษปื๊ดๆนะ แต่มันออกแบบมาสำหรับสับต้นไม้เล็กๆนะครับ หรือว่าจะเป็นงานพรวนดินนะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นต้องคมขนาดนั้น เพราะไปโดนดินโดนหินมันก็หายคมอยู่ดีนะครับ เขาจะคมประมาณที่ใช้สับพวกวัชพืชเถาวัลย์ขุดดินนะครับ แล้วก็ใช้ตัดอะไรเหนียวๆเนี่ยได้เลยนี่ผมลูบนิดเดียวเนี่ยเหมือนจะกินเนื้อผมไปนิดนึงด้วยตะกี้นะครับ นี่คือ Nisaku นะครับ 650 นะครับ ก็ถ้าชอบก็ตามกันไป ไปตำกันเองนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับผม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเท่านี้นะครับ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีตัว mark บอกที่ด้ามที่ใบ ปกติถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าเป็น อะไรนะ เป็นเกรดอะไรเหล็กเกรดอะไรนะครับ อันนี้เป็นสเตนเลสน่าจะเป็น 420J2 อะไรประมาณนี้มั้งไม่รู้นะ ไม่จำไม่ได้เหมือนกันไปดูในสเปคแล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก ๆ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.